สวัสดีครับมาวันนี้เข้าครัวกันแล้วครับผมแรงนี้ครับผมวันนี้ผมจะคว้าแห้งอันนี้เนื้อนะครับเนื้อวัวครับนะ เครื่องเคียงเครื่องพริกเครื่องที่เขาตำนี่มันมีอย่างพองนะครับเนาะพริกแห้งครับหอมแดงครับ บอกแกวนครับผม กระเทียมครับกะปิครับตะไคร้ข่าครับผมแล้วก็ ผงมัสลาครับผมแล้วก็ อ่า เครื่องเทศไอ้ผงกะหรี่ครับผมไปมาตำน้ำพริกก่อนครับผมผมก็จะเอากระเทียมใส่ก่อนนะครับเนาะ นี่ กระเทียมตะไคร้ใส่เลยครับตำก่อนครับ ตำกันเลยนะครับ ตำเพื่อละเอียดเลยครับ ตำก่อนเลย นี่ นะตำ อ่าตะไคร้กับกระเทียมนี่ละเอียดแล้วครับมาเอาคาพริกใส่ครับนี่ พริกแห้งนะครับ ความเผ็ดตามใจชอบครับใส่กันเลยครับตำให้ละเอียดเลยนะครับ ตำเลยครับ
เชฟโอทำเชฟโอผมไม่เรื่อง
มาพริกละเอียดแล้วครับผมผมก็จะเอาหอมแดงเข้าใส่ครับ โอเคเข้าใส่ครับตำเข้าไปเลย ลงกันไปเลยทีนี้ก็ตำให้ละเอียดแล้วครับ รอบสุดท้ายก็คือใส่กะปิครับผมมาตำเลยครับ มา นี่พริกได้แล้วครับกะปิครับสุดท้ายครับใส่เลย ตามเข้ากันเส้นเรียบร้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปพัดกันเลยครับผม มาตอนนี้กระทะฮ้อนแล้วครับผมใส่น้ำมันครับ นะ น้ำมันฮ้อนแล้วครับ พริกที่เขาตัดเมื่อกี้ครับใส่พัดเลยครับ พริกพอกินพริกหอมแล้ว เขาก็จะเอาเนื้อที่เขาหั่นเป็นชิ้นนี้ครับใส่ลงไปครับนี่ทีนี้เอาไปพัดเลยครับ นะ ครับ คือมันถั่ว พัดให้มันถั่วกันเสร็จเรียบร้อยผมก็จะเอาผงมัสลานะครับใส่ครับ กินเลย ผัดให้มันหอมๆกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยเติมน้ำครับ มา เรียบร้อยน้ำน้ำล้างครกเข้าใส่ครับนี่ เติมน้ำครับทีนี้ก็รอเนื้อมันเปื่อยเลยครับแล้วเดี๋ยวค่อยปรุงอีกทีหนึ่งครับผม ทีนี้เอาจนน้ำแห้งเลยนะครับผมแล้วค่อยปรุงครับ